สวัสดีค่ะ วันนี้เราออกกำลังกายกัน 17 ท่านะคะ ง่ายๆค่ะ เต้นตามไปได้เลยค่ะ บริหารเอวค่ะ วันนี้ท่าละ 16 ครั้งนะคะ
โอ้โห โอ้โห ท่าแรกก็เสียวแล้ว เอา put your hands up คือใคร ของใครล่ะจ๊ะ
ของเธอ ส่วนเขา
หุยหุย
คือตัวจริง
ว่า
ส่วนเราแค่ตัวปลอมสุดท้ายก็ต้องยอมจำนน ดึงดาว
โอ้แม่ดอกลำดวนและเจ้าไม่หวนกลับคืนว่าเราจะรักกันในวันวันไม่อาจลืมเมื่อพี่เป็นถ่านไฟเจ้าหรือก็เป็นไฟในกองฟืนถ้าเจ้าบอกว่าคิดถึงเขาแต่มาหาเราในบางคืน
แล้วพี่ก็ทิ้งน้องไปให้น้องเป็นควายก็มีน้ำตาเพราะรักที่เจ้าสุดใจจนสุดเสียดายตลอดมาวาสนาน้องมีน้อยแต่ให้เต็มร้อยตลอดมาพี่ทิ้งให้น้องคอยเป็นเมียน้อยตลอดเวลา
เจ้ามีรักใหม่แต่ยังไม่ลืมรักเก่าไอ้คำว่ารักรักรักเจ้าเองจำได้หรือเปล่าว่าเราจะรักกันในคำคำนั้นพี่จำได้แม่นเจ้าเองปล่อยมือพี่หรือเป็นเพราะพี่จับไว้ไม่แน่นะ
ก็ฉัน
เอาคือใครดังๆบ้าง
เมียน้อยของใครดี ของพี่แจ๊กอะของพี่แจ๊กอะ
โอ้โหลุกแล้วลุกแล้ว
ส่วนเขา
ป่ะป่ะป่ะ
คือตัวจริง
เอาคือตัวจริง
ส่วนเราแค่ตัวปลอมสุดท้ายก็ต้องยอม
อยากเห็นน้องอ้อมฟางใกล้ๆจังเลย
จำนน เฮ้ย
ขอเรียนเชิญตรงนี้เลยดีกว่าฮะ
ได้ค่ะ
ต่อหน้ากันเลยทีเดียวว่าท่าแรกจัดไปฮะท่าแจ้งเกิดน้องอ้อมฟาง
ถ้าแจ้งเกิดก่อนเลย
เต้นตามมา โอ้โห ยังไม่หมด โอ้โห โอ้โห อาจารย์เฮ้ย คือใครคือใคร
เมียน้อย
เยอะมาก
ของเธอ ส่วนเขา
ตรงนี้ก็ได้
คือตัวจริง ส่วนเราแค่ตัวปลอม
เชิญไปครับผม
สุดท้ายก็ต้องยอมจำนน
ฉันได้แค่ตัวเขาได้ทั้งใจเขา ได้เธอไปฉันได้แค่กลัวหน้ามืดตาโอ้ย ก็เพราะกลัวไปไหนไป
ใครอยากเรียนปรับพื้นฐานแอโรบิกเรียนในซีรีส์นะคะ ตอนนี้มีซีรีส์ที่ 4 ออกมาแล้วค่ะ
ส่วนฉัน
คนนี้เหรอ
เสียเธอไป
ขอบคุณทุกท่านที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจค่ะ